สวัสดีครับวันนี้ครับ มาเจอกันนะครับที่อำเภอโนนศิลานะครับจังหวัดขอนแก่นนะครับเด้อ จากเมื่อวานเราไปติดอยู่ร้อยเอ็ดกาฬสินธุ์นะครับ วันนี้ก็มาโนนศิลาสองคันนะครับ เป็น L ห้าสิบ นะครับกับ L สี่สิบเจ็ดนะครับเด้อ นี่มาติดห้าสิบแรงก่อนนะครับ นี่ครับเป็นคันที่สามแล้ว บ้านนี้นะครับบ้านยังเอาเพราะ บ้านวังยาวนะครับคันที่สามนะครับ อยู่นี่ ครับ ครับ นี่เป็น หกสิบ เจ็ดสิบ สามคันนี้นะครับ นี่ครับ นี่ครับ กำลังเตรียมเตรียมของนะครับเด้อ ที่ติดตั้งนี่คันหนึ่งนะครับเครื่องรถ นี่เป็นสี่สิบเจ็ดแรงครับ สีส้มเหมือนกันนะครับมันนี่สีส้ม เดี๋ยวถ้าติดตามชมนะครับ อีกไม่นานเสร็จแน่นอน ครับหลังจากที่เขาติดตั้งนะครับเสร็จสับเรียบร้อยนะครับ คูโบต้า L ห้าศูนย์หนึ่งแปดนะครับ แยกระบบนะครับเนี่ย เดี๋ยวสิลองยกให้เบิ่งนะครับเด้อบัดนี้
บ้านวังยาว
บ้านวังยาวนะครับคันที่สามนะครับ นี่นะครับ อ้นยกสูงนะครับคุณนะหอดหลังคาบ้านเลยนะครับ เลยสิบล้อนะครับเนี่ย ครับ นี่ครับ ยกขึ้นยกลงนิ่มๆเลยนะครับ กระบอกใหญ่นะครับกระบอกฟอร์ดกระบอกใหญ่นะครับ นี่นะครับแล้ว นะครับยกสูงมาก นะครับ ยกขึ้นยกลงนิ่มๆเลยนะครับ นี่ ตัว control ยังก็อยู่พอดีมือนะครับเรา ทำไว้พอดีกับการใช้งานนะครับ ใช้งานสะดวกสบายนะครับ อ้าวปล่อยมันดึงปล่อยป้างนะครับนิ่มๆนะครับ ยอดนะครับ นี่ ผู้ใดสนใจก็ติดต่อมาได้นะครับ นี่นะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับชมผลงานเราได้นะครับทั้งช่อง YouTube นะครับ เดี๋ยวเสร็จจากนี้เราจะเดินทางไปต่อขั้นที่สองนะครับอยู่โนนศิลากันจักบ้านใดวะเนี่ยครับเดี๋ยวจะโทรหาเพิ่นเบิ่งนะครับ โนนศิลาเหมือนกันนะครับอัน แอล สี่สิบเจ็ด นะครับ ถ้าติดตามชมกันครับ